ค่ะป้าบังออน
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับป้าบังออนอีกคือเก่าเนาะคุณป้าเนาะ ค่ะถึงตัวเลขสิหลุดก็มาตามอีกคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้นี่ป้าบังออนเพิ่นว่าฝันดีค่ะ ฝันว่าผีย่ามาหาว่าซั่นเรื่องราวความฝันสิเป็นจังไดเดี๋ยวให้
จ้า
บักเลิศมันพันดีมันก็บอกมาเด้อ
ป้าบังออนเว้าให้ฟังเนาะ โอ้ยพุ่นคุณยายไปก็มาแล้วคุณยายไปมาแล้วสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
เออ จ้าอยู่ดีมีแฮง
มาติดตามแนวทางความฝันกับป้าบังออนก็มาเจอยายไปพอดีเนาะอันบาดนี้มา เว้านำป้าบังออนต่อเนาะฝันว่าจังไดเว้าให้ฟังแหน่คุณป้า
จ้า ฝันว่าย่านั่นเพิ่นหาบข้าวมาให้เพิ่นหาบข้าวเปลือกนั่นล่ะเพิ่นหาบแอะหาบแอนมา
ดี
บัดทีนี้เพิ่นก็เอิ้นเพิ่นว่านางเพิ่นว่า มาแม่เพิ่นว่ามาเอาแม่หาบข้าวนี่เพิ่นว่าเอาข้าวติล่ะเพิ่นว่า ก็เลยไปหาบเอาหาบข้าวนำเพิ่นนั่น แล้วคนเฒ่าเนาะเพิ่นก็หาบหาบกระบุ้งคือว่าหั่นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ในกระตานั่นเพิ่นแน่นก็มีข้าวนะ มีข้าวมาก็เลยไปซองเบิ่งในกระตาน่ะข้าวก็เต็มอยู่ดอกบัดนี้ ข้างนี้นี่ เพิ่นเขียนใส่กระตานั่น เป็นเลข060ข้างกระตาข้างนี้
ค่ะ
ข้างกระบุ้งนั่นน่ะบัดที่นี่ข้างนี้เพิ่นกะ404เพิ่นค้างเพิ่นเขียนไว้ทั้งสองกระบุ้งเพิ่นน่ะ
ค่ะ โอ้
ทำข่าง
ทั้งสองข้างครับ
ข้างไผข้างมันเลย
ข้างไผข้างมัน
แต่ว่ามีตัวเลขอยู่
มีตัวเลขในกระตาน่ะในกระบุ้งนั่นน่ะ
ค่ะ
เขาก็มีในหัน
อืมค่ะ
มีข้าวเปลือกแล้วเพิ่นหาบมาให้น่ะ
โอ
ก็คิดว่าเลขก็คือสิเป็นหาบคือเพิ่นเขียนมานั่นน่ะ
้ โอ้
เลขหา
เออเลขหาบ
เลขหาบเลขหามเนาะ
แม่น
บาดนี้ตัวเลขที่เห็นนี่คือกันบ่เป็นตัวเลข แบบใดคุณป้า
อัน เป็นเลขไทย
โอ้เป็นตัวเลขไทย
เป็นเลขไทยข้างมันสิ060บัดนี้ข้างกระตานี่อยู่ในกระตาข้างนี้ก็404เลขน่ะ
ข้าง404นี่เป็นเลขไทยหรือเลขแอโรบิก
เลขไทยคือกัน
โอ้เลข
เลขไทยทั้งสองข้างนั่นล่ะ
อ๋อ
เป็นคนอันละขุมนะ
อ๋อค่ะ
เพิ่นหาบมาให้แบบนี้
ค่ะ
ก็สิเป็นเลขหาบคือเพิ่นว่าบ่จักแหล้วเพิ่นเอามาให้
แต่ว่า404606นี่ก็เลขหาบเลขหามเนาะป้าบังออนเนาะ
แม่นจ้ะ
เลข
อืม
อืมค่ะตัวหนังสือตัวเลขที่เห็นในกระตานี่เป็นตัวสีใดคุณป้า
อันสิเป็นเลขสีน้ำเงิน
อืมแม่จิกเฮาสีน้ำเงินเลย
แม่นสิเขียนใส่กระบุ้งเพิ่นไว้นั่นล่ะ
ค่ะทั้งข้าง
ในกระบุ้งเลยเพราะมันเป็นข้าวเปลือก ในกระบุ้งเพิ่นน่ะมีแต่ข้าวเปลือก ก็เต็มกระบุ้งทั้งสองอันนั่นล่ะ
เต็มกระบุงบัดนี้ป้าบังออนเห็นเลขอยู่หม้องใดคุณป้า
แม่น ก็เขียนอยู่ในกระดาษนั่นล่ะแต่เพิ่นเอาใส่ กระดาษข้างนี้ก็ใส่ตัวนี้กระดาษข้างนี้ก็ใส่ตัวเพิ่นเขียนมาไว้เลย
โอ้ โอ้ เห็นอยู่ในข้างกะตาที่เขียนติดกะตาไว้เลยบ่แม่นเนาะ
บ่เพิ่นเขียนใส่กระดาษไว้ในกระดาษนี่ล่ะ
เว้าง่ายๆคือเขียนใส่กะตาไว้ข้างไผข้างมัน
แม่น
โอ้หาบหาบ
เขียนเพิ่นหาบมาให้
หาบมาให้เลยรอบนี้
แม่นหาบให้เลยรอบนี้
โอ้ยค่ะ
เอาข้าวมาให้พร้อม <laughs> สงสัย
ในกระบุงในกระตานั่นก็มีข้าวพร้อม
มีข้าวพร้อมหาบมาให้เลยล่ะเพิ่นว่า
แต่ที่สำคัญตัวเลขในกระตานี่โอ้ยจังแฮงเนาะป้าบังออนเนาะ
แม่น มันเห็น
มีแต่เลขหาบเลขหามเลย
เออเพิ่นให้มาจั่งซี้ล่ะก็ลองสับเบิ่ง
เพิ่ นเว้าจั่งใดบ่ป้าบังออนตอนเพิ่นมา
เพิ่นก็ว่านางมาเอาข้าวติล่ะนี่เพิ่นว่ามาเบิ่งอิหยังในกระตานี่นางมันก็บ่มีมาเบิ่งมาเบิ่งเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นเอิ้นไปเบิ่ง ก็เอามาให้ฮอดเรือนนี่ล่ะเพิ่นก็เลยเอิ้นลงมาเบิ่งเบิ่งนี่เพิ่นว่า
ค่ะ
ได้หยังมาให้นี่เพิ่นว่าความเพิ่นเว้าน่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาส่องเบิ่ง ก็สิเอาไปไสล่ะย่าก็เลยว่า ฮ้ายก็สิมาหาบมาให้โตหั้นตั่วเพิ่นว่า
อื
ยังเอามานี่เพิ่นว่า
ม ค่ะค่ะ
เพิ่นก็หาบมานี่ติมาตั้งไว้นี่
ตั้งไว้ตารางเรือนนี่ล่ะ
นี่แหละตารางเรือนนี่ล่ะ
โอ้ยหาบเลขหาบเบอร์มาให้เลย
หาบเลขหาบเบอร์มาให้รอบนี้
หาบโชคหาบลาภมาให้เลย
หาบลาภมาให้อย่างจังๆเลยล่ะงวดนี้
แถมในกระตานั่นก็มีข้าวอีก
มีข้าวข้าวเปลือก
อ้าวงวดนี้เข้าจังๆแท้เนาะป้าบังออนเนาะ
จังๆ แท้งวดนี้
โอ้ยค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับเลขป้าบังออนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณป้าบังออนเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเนาะขอบคุณค่ะคุณป้าขอบคุณค่ะ
จ้า
ผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของป้าบังออนเนาะ060404 ค่ะผีย่าหาบเลขมาให้ค่ะท่านผู้ชม 060424 เนาะค่ะเนาะ404 ค่ะขออภัยเนาะท่านผู้ชมเนาะ404 เป็นเลขหาบเลขหามเลยค่ะท่านผู้ชมหาบมาให้อีกต่างหากเนาะหาบมาให้อยู่ใต้ตารางเรือนค่ะจังใดก็ให้โชคให้หมานกับเลขป้าบังออนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไป ก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสก ใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ